แล้วเผาสี่โมง
ห้าโมงหกโมง
เวลามันได้ ตกที่เผาสักสี่โมงเนี่ยโตนะ
สี่ห้าหกเลยเหรอ จุกเลยเหมือนกันนะ
ไม่ใช่ตกตกตกศาลาห้า
สี่โมง
สี่โมง
อันนี้แจกแขกเหรอ
แจกครับหยิบครับโตหยิบเลยครับโตหยิบเลยครับหยิบเองเลยครับ
คนละคนละ
โอเคโอเคนะ Thank you thank you เฮ้ยเราโอนปืนเนี่ย
ยังไม่รีบครับ เดี๋ยวให้หลายๆปีก่อนแล้วเดี๋ยวว่า ซื้อของแล้วก็ ไม่เลื่อน ซ้อมอ่ะไม่ได้เรื่องมาอยู่ในเซ็ต เพื่อความปลอดภัยของน้าครับ จะได้ไม่มีเหตุอะไร วันนี้คุณน้าลูก นั่นลูกสาวครับสองท่านนี้ครับ ขอบคุณครับหยิบเลยครับขอบคุณครับหยิบเลยครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับหยิบได้เลยครับหยิบได้เลยครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เข้าไปในทาง ทาง ที่บ้านเลยเหรอ
เช่าเช่าที่อยู่ในวัด
ขอบคุณครับ หยิบได้เลยครับ
วัดเหรอ
ขอบคุณครับคุณอาหยิบได้เลยครับ
คนก็มีเศรษฐีของไหมเปล่าตายไป แล้วไปเปล่า ไปบอกมา
ถึงว่าถนน
เขาเขียนเขาเขียนถนนเขาเขียนไว้เลย
เล่เลยถนนนี้ ไปเปลี่ยนเลย
วันนั้นที่ไปน้ำท่วมขนาดนี้ จุกจุก
ก่อนเราไปแอบไปอ่ะ
หยิบเองเลยครับ
ไอ้โรงเรียนร้อยนะ
ขอบคุณครับ
ไอ้นอก
ต้อง
ทำอะไรบ้าง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดูน่ะ ชายทะเลนั่นแหละ
ขอบคุณครับ
ของใครไปแล้วไม่รู้
ของโยนตรงนี้ทำอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าต้องรอเขาจะเดินไม่เดินเรื่องต่ออีกต้องส่งที่ กระทรวงมหาดไทย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ด้วย เพราะว่าแบ่งไม่ได้เลย
ครับขอบคุณครับหยิบเองเลยครับ
ถึงไหม
ขอบคุณครับหยิบเลยครับ ให้หยิบเลยครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
กูให้มึง
เดี๋ยวขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับพี่น้องครับขอบคุณครับ
ตรงยุคพอดี ตรงยุคพอดี
ก็มันขึ้นไปหามึงแล้วอ่ะ
ขึ้นไปแล้วไม่ลงมาก็เลยไม่
เดี๋ยวพี่ขอจริงอีกที
จะถ่ายก็ถ่าย
อีกรอบ ตอนนี้ถ่ายไหม
น้าจะถ่ายก็ถ่ายเลย
อ๋อ
เดินออกปุ๊บ
เข้าไปเลย
เดี๋ยวมีเผาจริงอีกรอบนึงใช่ไหมแม่ วางวางก่อนเลยวางวางเลยครับวางเลยครับ
อ่ะเชิญประธานใครก็ได้ท่านหนึ่งมาเผาจริง
ต้องมีชื่อไหมพี่
ไม่ต้องมีชื่อก็ได้
อ๋อ
ลูกชายก็ได้มา